ท่านผู้ชมวันนี้เรา มาทำบุญกันนะครับ ก็ไปตลาดหลังจากที่ไปปล่อยเต่ามานะครับ ไปปล่อยเต่ามา ไปที่วัดนำเต่าไปปล่อยที่นี่มาที่วัด สุนัขมันก็เยอะนะครับ อย่างว่านะครับ ใครก็เอามาปล่อยเอามาปล่อยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ บางวันก็กินอิ่มไม่อิ่มนะครับ ผมก็ทำได้ตามกำลังศรัทธานะครับ ก็เลยวันนี้ก็เอาอาหารมาฝากเขานะครับ มาฝากซื้อมาฝากเขานะครับ นี่เยอะ แต่ว่าพวกลูกๆเขาเนี่ยอยู่ข้างด้านนู้นเยอะเลยนะครับ เยอะมากนะครับ นี่วันนี้ผมก็โอ้เห็นไหม เยอะแยะเลยนะครับ <laughs> อย่างว่านะนี่เขาทำบุญเขาเรียกว่าทำบุญทันตาเห็นก็ทำกับทำบุญเราทำกับอะไรก็ได้นะครับทำกับอะไรก็ได้ถ้าเราทำแล้วทำแล้วจิตใจเราบริสุทธิ์นะวันนี้ก็ เอาอาหารมาฝากน้องๆเขาก็แล้วกันนะครับนี่นะครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับยังมาไม่หมดนะครับนี่ อ่ะกิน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 อาหารอร่อยอร่อย อ่ะร่วมแบ่งปันกันนะครับ อร่อยไหม อร่อยไหม เออ นี่นะครับ อ้าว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 ห้ามแย่งห้ามแย่งกันนี่ อ่า คนละอันนะนี่ ยังจะไปแย่งกันอีก อืมอันนี้ก็เป็นพื้นปูนนะครับพื้นปูนนี่ก็กินในพื้นปูนนี่แหละ อ่ะ ตอนนี้แผลก็หายแล้วแผลก็หายแล้ว เจ้าตัวเล็กไม่รู้ไปซ่อนอยู่ที่ไหนมันหมดนะครับน่าจะร้อนนะครับน่าจะร้อนก็เลยไม่เห็นเจ้าตัวน้อย เยอะนะครับตัวน้อยได้เป็นสิบเลยนะครับเป็นสิบเลย บางวันอาหารเขาก็ไม่พอนะครับบางวันอาหารก็ไม่พอนะครับ ร่วมแบ่งปันกันนะครับเขาก็อย่างว่านะครับชีวิตคนเรานะครับเลือกเกิดไม่ได้นะครับเลือกเกิดไม่ได้ พาท่านผู้ชมมาทำบุญแล้วก็แล้วกันนะครับ อ้าวห้ามห้ามกัดกัน เอ๊ สองตัวนี้มันเป็นยังไงนี่ ให้คนละกองคนละนี่ยังแย่งกันอีก อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาถวายสังฆทานด้วยนะครับมาทำบุญถวายสังฆทานด้วย หลังจากที่พาท่านผู้ชมมาทำบุญเสร็จนะครับผมก็ถวายสังฆทานไปเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ พาท่านผู้ชมมาส่งน้ำพระก็แล้วกันนะครับส่งน้ำนะครับ สาธุขอให้ชุ่มขอให้เย็น ชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำนะครับท่านผู้ชมทางบ้านก็ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดนะครับสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านนะครับ สรงน้ำด้วย แต่ว่าผม <laughs> ผมไม่ได้เนี่ยนะครับ ก็คือวันนี้เอาบุญมาฝากท่านผู้ชมนะครับ หลังจากถูกเลขโดยบังเอิญนะครับ ถูกเลขโดยบังเอิญ อ่ะ สรงน้ำพระพุทธรูปนะครับ ก็จะมีการตั้งไว้นะครับ
ขอให้ความความโชคดีมีแก่ ทุกคนด้วยนะครับ
สาธุ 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 มีแก่ท่านคนขอด้วยกันแล้วกันนะครับ ดูตัวเลข แต่ว่าเลข โอ้ รัชกาลที่เก้านะ ไม่รู้อยู่ในนี้นะ มันอยู่ในเหรียญนะเนี่ย อยู่ในกระถาง พศไหน
เดี๋ยว
ดูพศสิ พศอะไร
เดินท่านดำ
รัชกาลที่เก้า หนึ่งบาท หนึ่งเก้าว่า
ครับลองลองพ่อ
หนึ่ง พศอะไรอะพศ แต่ว่าท่านผู้ชม แต่แต่ว่าเลขตรงนี้นะครับ เลขตรงนี้เนี่ย
คือพศตรงตรงตรงฐานฐานฐานท่านนะครับ
สอง สองห้า สองห้าสี่ห้า อืม แต่ว่าสี่ห้านี่มันโดนดับเด่นนะครับ มันโดนดับเด่นนะครับ หนึ่งบาท หนึ่งบาทก็เอาหนึ่งก็ได้ พศ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมดูก่อนว่าพศอะไร ท่านผู้ชมจะว่าผมบ้าหวยนะ ผมไม่ได้บ้าหวยนะครับ
คือเราต้องพูดตามความเป็นจริงครับ เพราะว่าอาจคนอาจจะมีโชคกับแบบนี้ก็ได้ครับ
<laughs> เออ มีโชคก็เลือกแบบนี้ใช่ไหม
ครับเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้
สองพันห้าร้อย สี่เจ็ด สองห้าสี่เจ็ด ห้าสี่เจ็ด อู้ มันตัวเดียวกันเลยนะนี่ ท่านผู้ชม นี่ สองห้าสี่เจ็ด
คืออยากให้เชื่อในวัน
สองพันห้าร้อยสี่เจ็ดนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับคืออยากให้เชื่อในในในวันที่ลำบากมาอาจสิ่งนี้อาจจะช่วยคุณได้นะครับ
อ๋อ วันที่ วันที่ลำบากอาจจะฟุกถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับคือแบบ ไม่ให้ให้เชื่อเกินไปแต่แต่ถ้าลำบากไปวันไหนวันหนึ่งสิ่งนี้อาจจะช่วยคุณได้นะครับ
อ๋อ อ๋อ ก็คือฟุกถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
ครับ
งวดนี้ชอบตัวไหน งวดนี้ชอบตัวไหน
เหมือนเดิมครับ
ตัวไหนเหมือนเดิม
เลขเดิมครับ
เลขเดิมเลขไหน
ตอนนี้ผมใช้เลขมอไซค์ผมครับ
ตัวไหนครับ
คือผมไปทำงานกับคุณมาแล้วผมก็ได้มอไซค์มาคันหนึ่ง
อ๋อ ซื้อมอไซค์มาคันหนึ่ง
ครับคือบางคนก็บอกว่าผมไปทำแล้วไม่ได้อะไรมาผมได้มอไซค์คันหนึ่ง
ได้มอไซค์คันหนึ่ง ทะเบียนรถมอไซค์อะไร
ทะเบียนผมสองเจ็ดครับ
สองเจ็ด
ครับ
อ๋อ ชอบสองเจ็ดเนาะ
ครับ
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์สองเจ็ดอ่ะท่านใดชอบสองเจ็ดก็ชอบนะอันนี้เขาบอกว่าเขาไปทำงานมานะครับพาไปทำงานเมื่อกี้
ครับก็ไปทำงานแล้วก็ได้มอเตอร์ไซค์มาคันนึงครับ
ได้มอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งนะครับสองเจ็ดทะเบียนสองเจ็ด
ครับสองเจ็ดครับ
โอ้สองเจ็ดท่านผู้ชมชอบสองเจ็ดนะครับก็โอเคนะครับตัวเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางก็ถือว่าวันนี้เอาบุญมาฝากท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับจงปกปักรักษาดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านนะครับสาธุสาธุนะครับขอให้ทุกท่านถูกรางวัลใหญ่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับสาธุ
สาธุก็แปลว่าดีแล้วดีแล้วดีแล้วครับ
ครับผม รวยๆร่ำรวยนะครับเงินทองนะครับท่านผู้ชม